อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ผมเดเพโซนักผลิตเครื่องชงกาแฟสดและ modify อุปกรณ์นะครับ ดี ไอ วาย รวมถึง ดี ไอ วาย ด้วยครับ นี่เป็นงาน STARESSO ที่ทางบ้านส่งมานะครับ <coughs> นี่ครับ ส่งมาอัปเกรดนะครับ <coughs> เพื่อใส่ปั๊มนั่นเองนะครับ ปั๊ม นี่ครับ เดี๋ยวจะใส่ นะครับ วิธีใส่กันเลยนะครับ ใส่ปั๊มนะฮะ ต่อสาย ต่อข้อต่อต่างๆนะครับ นี่เอ่อ modify ในตามแบบฉบับแนวของผมนะครับ ก็คือจะต้องถอดอะไรบ้างอ่านะ ก็คือ เอาละขั้นแรกเลย เปลี่ยนตัวนี้เลยนะครับ นี่มันบางนะครับ ก็คือเปลี่ยนแล้ว นี่มันบางมาก มันมันอาจจะรั่วได้ในอนาคตนะครับ ก็คือนี่ปัญหาหนึ่งปัญหาใหญ่เลยครับ ปัญหาใหญ่นะครับก็ที่เจอบ่อยมาก ก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ใส่ตอนนี้แทนนะครับ ปลั๊กสกรีนนะครับ แล้วก็ใส่ด้านที่มันมี ฝั่งที่หยาบแล้วกับฝั่งที่ละเอียดนะครับ ฝั่งที่ละเอียดเนี่ยเอาไว้ฝั่งที่มีติ่งนะครับ นี่ติ่ง เอ่อนี่นะฝั่งนี้ครับ ฝั่งที่มีเป็นติ่งเนี่ย เดี๋ยวดึงดึงดึงอันนี้ไม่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 ใส่ไม่ยากนะใส่ไม่ยาก อ่า แป๊บเดียวนะครับ อ่าสมมติหนึ่ง แล้วก็ วางลงไปเลยนะครับ ตัวนี้ไม่น่าจะยากนะครับ แต่ว่ามีบางท่านก็อาจจะทำ ไม่ไม่ได้นะ ก็ก็นิดนิดหนึ่งก็ใจเย็นใจเย็นนะครับใจเย็น เนี่ยเห็นไหมอยู่แล้ว ต้องเคาะลงดูนะครับแรงๆ แต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงเราไม่ได้เคาะขนาดนั้นนะ <laughs> เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องเคาะอะไรเลยนะ แค่เราอยากไม่อยากให้มันหลุดนั่นเอง แล้วต่อไป ที่ดี ในแนวทางของผมนะครับ ตัวนี้เอาออกนะครับ เราใส่ตะแกรงกรองใหม่เข้าไปนะครับ นี่ครับตะแกรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามอย่างนะครับ เอาวาล์วนี่ออกด้วยครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่า วาล์วเนี่ยมันเหมาะสำหรับตะแกรงรูเดียวนะครับ มันเป็นวาล์วเนี่ยแล้วก็ออกทางเดียวนะครับ ทีนี้ผมก็แนะนำมาใช้ตัวนี้ครับดังนั้นวาล์วก็ไม่ต้องใช้นะครับ สามอย่างนะครับ เอาออกไปนะครับปุ๊บ แล้วก็ตัวนี้ใส่ได้ใช้ของเดิมได้ไม่มีปัญหานะ ตัวนี้ไม่มีปัญหา สรุปว่าพื้นฐานเนี่ย ซื้อ STARESSO มาใหม่แกะกล่องเนี่ย สามอย่างนี้ต้องทำสามอย่างนี้นะครับ เดี๋ยว เป็นอย่างน้อย ใช้วัตถุดิบอันเดิมก็ได้มีปัญหาครับ โอเค ทีนี้มาในส่วนของฝาแล้วครับเพราะว่า ในส่วนของฝานี่เราจะให้มัน ปั๊มลมแต่แทนมือนะครับและในวิธีของผมก็คือ ใช้สามารถที่จะกลับมาใช้ปั๊มได้เหมือนเดิมอีกนะครับ นี่คือการ modify ของผมนะครับในแบบที่ของผมก็คือ ต้องสามารถที่จะกลับมาใช้แบบเดิมได้อีกนะครับ เดี๋ยวผมหา ประแจนะครับตรงนี้ก่อนเลย นี่นะครับ ชนชนชนโต๊ะ นี่ ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับเผื่อท่านใดจะทำเองก็ได้เลยนะครับใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ด ผมต้มน้ำร้อนพลางๆครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ ดึงมาเลยแล้วกัน นะครับมันไม่ไม่ได้ยากอะไร สองข้างเหมือนกันสลับกันได้เลยนะ ไม่มีปัญหา แล้วก็ตรงนี้คือปัญหา <laughs> และตรงนี้คือปัญหา ที่เราจะมันออกมาอย่างไงนะฮะ ตรงนี้ต้องใช้มีดนะครับมีดกรีด ให้เห็นนิด STARESSO ตรงนี้ครับจะเสียเวลาหน่อยนะ แต่ก็ระวังนะครับเรื่องกับมีด ถ้าเกิดผม ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะ มันจะมันจะขาด ตรงนี้แหละครับแต่ช้าตรงนี้แหละ อืม ไม่ขยับเลยนะฮะ ต้องใช้ครีมล็อกช่วยนะ ช่วยหมุนช่วยจับไม่มันลื่น อ่า นี่ อืม โอ้โห อือหือหลุด อือหือ อุ๊ย คือก็ต้องเบามือด้วยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวยับ <laughs> เดี๋ยวยับ เดี๋ยวยับ อือหือ อือหือ โอ้ โอ้โห โอเคนะ <laughs> ครีมล็อก ครีมล็อก เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ หมุนแน่ เดี๋ยวตัวนี้จะส่วนนี้ก็คือส่ง กลับไปพร้อมกันนะครับ เพราะว่าจะได้ เวลาต้องการใช้ก็จะได้กลับใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มาในส่วนของฝานะครับ อันดับต่อไปก็คือ ตัวนี้จะเป็น safety valve อยู่นะครับ มันจะมี safety valve แรงดันเพิ่มแรงดันเกินเนี่ยมันจะดันออกทันทีเลยนะครับ ตัวนี้ทีนี้ผมจะใช้วิธีการติดกาวนะครับ กาวร้อนเลย เพื่อจะให้มันแข็งนะ เราจะได้ไม่ต้องมา เคาะออก ถ้าก็ถ้าเกิดงัดออกก็ได้นะ แต่ว่าต้องหาอะไรมาอุดอีกต้องมันก็ ยาวอีก คือที่เคยทำมาแล้วคือใช้กาวอุดนะครับ ง่ายดี ก็เดี๋ยวมี ยาง ซิลิโคนแปะอีก ชั้นหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้กัน กันรั่วตรงนี้ฝั่งฝาบนด้วยนะครับเพราะมันจะออกลงฝาด้วยนะครับเท่าที่เทสมานี่คือทุกอย่างก็คือทำมาทดลองมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะช่วยดันเก็บ ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ หยดเยอะไปนิดนึงนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวทดลองไม่เป็นไรถ้าเกิดว่ามันหลุดก็เราก็ไปกาวใหม่ครับ ระหว่างนี้ก็คงจะแห้งพอดีนะครับจะได้ทดลองกันนะฮะเอาละ มาอย่างอื่นต่อนะครับ ฝา เราใส่ตัวนี้นะครับแล้วก็เอาอย่างนี้ นี่นะครับ แล้วก็ใช้จุ๊บจุ๊บยางนะครับนี่ผมเอา ตัวนี้ออกเลยนะครับ ตัวกันย้อน ที่จริงตัวนี้กันย้อนได้นะครับแต่มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับเพราะว่า เพราะว่าคือการย้อนเนี่ยคือใช้ตัวนี้ได้เลยใช้ทุกอย่างที่มันมีการย้อนในตัวเพียงแต่ว่าในเมื่อ ครั้งที่เราใส่ หัวต่อนะครับ มันก็ไปดันทำให้จุบยางก็ต้องเปิดอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันก็นี้ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์นะครับอันนี้การกันย้อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะกัน มันไม่มีมันมันมันต้องย้อนมันถ้าเกิดว่าเราปลดแรงดันตรงนี้ให้เร็ว คิดว่าการแล้วก็ถอดสายออกให้เร็วมันก็คงจะไม่ย้อนเข้ามาในเครื่องนะปัญหาคือการตอนนี้ก็คือจะมีปัญหาเรื่อง ไอ ไอน้ำนะครับ ละอองน้ำแล้วกัน มันเข้ามาใน เครื่องนะครับทำให้เซ็นเซอร์มันจะเสียนะครับตัวนี้ฉะนั้นวิธีก็คือ ปลดตรงนี้ออกให้เร็วอ่านะแล้วก็ปลดหัวสวมเร็วนี้ออกให้เร็วที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าส่งเสร็จแล้วครับก็สวน ถอดสวมออกนี้ให้เร็วเลยนะครับ เอาอย่างนั้นก่อนเลยนะครับเป็นเบื้องต้นนะครับ ใส่จุบยางนะครับ จุบยางมันมีโอริงอยู่แล้วมันก็ช่วย กันอยู่แล้วนะครับกันรั่วนะฮะ เดี๋ยวนะลืมแล้ว นี่อีกตัวหนึ่ง คือท่านที่ใส่ไม่ได้ก็ส่งมานะครับผมทำให้นะ ทำให้ฟรีเลยนะฮะใส่ให้ฟรีเลย เบอร์สิบเอ็ดนะ จริงๆมันเบอร์สิบสองนะ วันนี้ผมเจียปากมันพอดีเลย อ่าเรียบร้อยครับเอาแค่พอตึงๆมือนะครับ แล้วก็นี่จุบ สวมตัวนี้มันจะมีโอริงนะทุกทุกทุกการเชื่อมต่อทุกการเชื่อมต่อมันจะมีโอริงหมดเลยนะครับ โอริงช่วยในการกันรั่วกันซึมนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วทีนี้ มาในในส่วนของปั๊มนะครับ ปั๊ม ปั๊มใหม่แกะกล่องนี่ นะครับ นี่ก็จะมีที่ชาร์จกับไอ้ ที่เก็บสายไปนะนะ นี่อยู่ในนี้นะผมไม่แกะแล้วกันเดี๋ยวใช้ของผมที่ชาร์จให้ของผมแล้วกัน รู้ว่าที่ชาร์จนี่มันใช้โทรศัพท์ทั่วไปนะไทซีนะครับ อืมไทซีไทซี โอเคนะตัวนี้มันไม่ได้ยากอะไรแล้วก็ แบตไม่มี ไม่มีหรอ เฮ้ยเจ็ดบาร์เลยนะตั้งเขาตั้งมาให้เจ็ดบาร์เลย เดี๋ยวดูเจ็ดบาร์นะเดี๋ยวเอาแล้วก็ตั้งไว้ตั้งไว้ให้ได้ไปแล้วไม่ต้องไปไปตั้งต่อมันขึ้นบาร์แล้วก็คือเจ็ดบาร์ ไปเจ็ดจุดหนึ่งมาเจ็ดบาร์กัน เจ็ดบาร์นะครับ ทีนี้ เข้าตัวนี้นะ ความยาวสายตัวนี้นี่หกสิบมิลนะหกสิบมิล ก็คือสองไม้บรรทัดนะครับ อ่าโอเค โอเคนี่ก็ นี่คือสวมเร็วปุ๊บดึงออกนึก ปึ๊ดนะ ตึกนะครับแล้วก็ ปุ๊บปุ๊บปล่อยนะเสร็จเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ยัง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  อ่าแห้งแล้วแห้งแล้ว เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปใส่ข้ามขั้นตอนไปใส่ บดกาแฟดีกว่านะจะได้ชงกาแฟเลยนะครับ เดี๋ยวไปเอาเครื่องชงเอ้ยเครื่องบดกาแฟ นี่ครับเครื่องบดกาแฟแล้วก็เมล็ดกาแฟนะ น้ำร้อนต้มแล้วล่ะแล้วก็มา ปกติผมตั้งที่เบอร์หกนะขอเป็นเบอร์เจ็ดรู้สึกว่า STARESSO มันมีแรงเยอะ ไปที่เบอร์เจ็ดนะ เบอร์เจ็ด นี่เป็น Yellow นะครับ Honey นะ ชาดอยช้าง นะครับ เป็นกาแฟพิเศษ เดี๋ยวบดกาแฟก่อนแล้วจะไปอุ่น ไป warm กระบอกนะครับ มา warm เลย <laughs> ทำหลายอย่างในทีเดียวเวลาเดียวกันนะ มันต้องทำนะ เอาละ และในการ warm นะครับ มันมียางแผ่นยางเนี่ย warm ปุ๊บมันจะได้ใส่น้ำแล้วมันจะไม่รั่วลงเลยไงมันจะได้ค้างอยู่ในกระบอกนะครับ เห็นน้ำหยดลงไหม น้ำไม่หยดลงนะครับ หยดเปล่าไม่หยดนะ ไปบดกันต่อ ยาวเลยนะคลิปเนี้ย หมดไปนี่กลิ่นนี่โชยเข้าจมูกเลย หอมฟุ้งมาก ปกติของกาแฟนะ <laughs> ไม่ว่าจะ ถูกหรือแพงกาแฟมันก็ส่งกลิ่นอย่างเงี้ยครับ แต่อย่าไปชงแล้วไปชงมันอีกอีกกลิ่นหนึ่ง <laughs> เพราะมันไปรวมความเข้มข้นไว้ในที่เดียวไง แต่พอกระจายน้ำใส่น้ำเยอะๆมันก็ค่อยๆมีรสชาตินู่นรสชาตินี้ขึ้นมา อ่านะฮะ หมดแล้ว โอเค ไปต่อนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะลืมตัวไหนบ้างนี่เอาละครับไม่ warm แล้วนะ warm แล้วนะ warm แก้วด้วยฮะ warm แก้วด้วย เพราะเมนูนี่สำคัญนะความร้อนมันขาดความร้อนมันตก เราต้อง warm warm ไว้ warm แก้วด้วย นะครับ เอาละแผ่นหลุดมาแล้วนะเดี๋ยวลืมแผ่นติดไว้นั่นก็ปั๊มไม่ออกอีก <laughs> ว่าทำไมกาแฟไม่ไหลนะอย่าลืมเชียว รู้ไหม ไม่โดนน้ำเลย <laughs> เพราะว่ามันไม่ไหลลงไงมันไม่โดนเอาละเอาละเอาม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 าให้มัน ชิมน้ำหน่อยให้มันโดนน้ำหน่อย เอานะครับโอเค ร้อนแล้วร้อนแล้วอุ่นแล้วไม่ใช่ว่าร้อนแล้วอุ่นแล้ว โอเคนะแล้วก็ แหวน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  นี่แหวนกันกาแฟหกนะครับกันกาแฟหก แล้วก็ tamper นี่เตรียมไปเลยนะครับแหวนกันกาแฟหก กาแฟอยู่นี่นะ กาแฟที่ประมาณยี่สิบกรัมบวกลบนะครับ นี่กาแฟคั่วสดใหม่เลยนะของวันนี้เป็น อาราบิก้านะครับ ก็กดเลยนะครับ นี่เป็นแต้มพิเศษนะครับกึ่งใหม่นะฮะกดได้เลย ไม่ต้องยก แหวน dosing อะไรเขาเรียก dosing เอาละ นี่ปุ๊บ บางคนใส่ พักสกรีนอีกทีนึงตรงนี้นะครับแต่ว่าไม่จำเป็นแล้วนะครับไม่จำเป็นนะครับแผ่นเดียวเอาอยู่นะครับ ไปเลยนะครับ ปุ๊บแล้วก็อย่าลืมนะเดี๋ยวผมบอกตัวเองว่าอย่าลืมเพราะว่าหลังจากนั้นที่ผมทำเสร็จให้เสร็จแล้วเนี่ยท่านก็ต้องไม่ต้องไม่ลืมไม่ลืมแล้วเพราะว่ามันอยู่ในนี้แล้วนะติดแล้วนะ นี่ใส่แผ่นนี้นะครับ กันรั่วนะ กันรั่วที่ฝานะ เออนี่ให้ดูนะ เอาละ ใส่ เดี๋ยวผม รอ น้ำร้อนอีกนิดหนึ่งให้ให้เดือดนิดเมื่อกี้ลืมนะ มันจะได้แบบมีอุณหภูมิที่ร้อนมันจะน่าน่ากาแฟจะน่าดื่มน่าดื่มนะ นี่ครับสามารถใส่กลับเหมือนเดิมนะครับใส่กลับเหมือนเดิมได้อีกนะครับเมื่อที่ต้องการเมื่อไหร่ที่ต้องการอยากจะได้ปั๊มปั๊มแบบเดิมก็ใส่กลับได้ครับไม่ได้เสียหายอะไรนะครับนี่คือการ modify ที่สามารถที่จะใช้ของเดิมกลับได้อีกนะครับ เดี๋ยวผมรอน้ำร้อนครับ ยาวเลยนะครับคลิปนี้ยาวเลย อืม แล้วก็เอาละครับเริ่มนะ โอเคเจ็ดบาร์นะครับ เราสตาร์ทเจ็ดบาร์เราตั้งไว้เจ็ดบาร์ นี่ เธอเข้าไปใกล้ เห็นบ่ ผมออกก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันล้นเดี๋ยวมันล้นเดี๋ยวมันล้น เดี๋ยวมันล้นแก้ว อ่า นี่คือข้อดีของการที่มีตัวนี้ครับมันเป็นเบรกนะครับมันเป็นเบรกเห็นไหมมันทำให้ช็อตสวยนะครับมันเป็นเบรกแล้วก็มันทำให้ไม่เกิดฟองนะครับนี่คือข้อดีของการที่มี โอ้โหนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่นะครับ นี่นะครับเห็นไหม นี่คือ modify เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แก้วความร้อนเองโอ้โหได้เลยนะความร้อนได้เลย ที่มาสวย ไม่มีโทรศัพท์ <laughs> จะได้ถ่ายให้ดู คงจะโอเคนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวชิมให้ดูนะ เป็นกาแฟพิเศษ <laughs> ขณะนี้นี่สี่ทุ่มนิดๆนะครับ นาฬิกาสี่ทุ่มนิดๆก็โอเคนะครับเสร็จแล้ว โมดิฟายเสร็จแล้ว ให้ดูกันสดๆเลยนะครับในสดๆที่คือ ทำให้ดูเลยนะว่า เห็นไหมว่ามันไม่มีปัญหานะครับมันไม่มีการ ปกติมันจะมีอะไรตรงนี้นะมันจะเด้งใช่ไหมฝามันนะ แต่ว่านี่ไม่นะไม่มีนะครับแล้วก็มีรั่วไหมก็ไม่รั่วนะครับ นะ แล้วก็ชงออกมาได้แบบนี้เจ้าของคงจะถูกใจนะครับหวังว่าหวังว่านะครับเจ้าของจะถูกใจครับทีนี้เจ้าของจะต้องดูวิธีอย่างอื่นก็คือเครื่องบดเป็นยังไงบดขนาดไหนระดับไหนนะครับถึงจะให้เข้ากับ เครื่องนะครับหรือ สามารถบดละเอียดกว่านี้ได้อีกนะครับแต่ว่าอย่าไปเยอะเกินไปถ้าเยอะเกินไปเดี๋ยวมันก็ มันอาจจะมีผลกระทบนะครับอย่างก็นี่ก็ลงนี่ถือว่าลงเร็วไปนิดนึงใช่ไหม แล้วมันเป็นกาแฟที่คั่วคั่วกลางด้วยถ้าคั่วเข้มเนี่ย มันจะเป็น มันก็จะมีครีมาเยอะอีกแล้วก็มันจะเหนียวนะความเหนียวฉะนั้นต้องลดลงหน่อยนะครับก็ดูดูเอาความเหมาะสมกันแล้วกันนะครับว่าไม่จำเป็นจะต้องเอาบาร์สูงๆนะครับไม่จำเป็นนะครับ ก็เอาที่ว่าเอากาแฟออกมาแล้วมีครีมาสวยๆก็โอเคแล้วนะครับ ไม่ไหลเร็วเกินเร็วเกินไปก็ไม่ดีนะครับหรือว่าช้าเกินไปก็ไม่ดีมันจะมีขมรสขมอีกนะครับนะมันก็ต้องให้มันพอดีไหลมาเรื่อยๆนะครับ ก็คงจะเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ส่งส่งงานกลับให้เขาไปนะครับ จากไหนจำไม่ได้ละ อ่าคงเป็นของร้อยตรีร้อยตำรวจโทหรืออะไรต่างๆนี่แหละครับผมก็เรียกไม่ถูกนะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกท่านนะครับที่ที่ติดตามและสนับสนุนไอเดียนะครับขอบคุณท่านที่ส่งเครื่องเจ้าของเครื่องด้วยนะครับ และจะ ลงใน YouTube ก็ได้ติดตามได้ครับวิธีการรีวิวหรือวิธีการ modify ในแบบที่สามารถที่จะกลับมาใช้ปั๊มแบบเดิมได้อีกนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์